ก็ปกติ แมวจะชอบ ใช่เป็ดกลัวปลาตลกมากคือจริงๆอ่ะเป็ดต้องชอบปลาเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นของเล่นแมวที่แบบแมวจะตะครุบเลยแต่ว่าพอเป็ด <laughs> อาจจะเพราะว่าหน้ามันเป็นชินจังครับ
ใจเราร้ายมากนะคะ
ใครบอก เอาน้องดิ้นไม่หยุดเลย บุ๋มช่วยด้วยเอามันปลามันกระโดดขึ้นมาจากน้ำ ปลามันกระโดด ปลามันกระโดดขึ้นมาจากน้ำมันจะตายแล้วดุ๋ม บุ๋มอุ้ย
หนูโตแล้วพี่พีท นี่หนูกำลัง
อุ้ย
เล่นของเล่นที่ผู้ใหญ่เขาเล่นกัน เลโก้โอ๊ยพี่พีท ไป นั่งเลย แม่ลูก ไปนั่งเลยนะ
ไอ้
กินหัวเลย
ไว้เจ็บ
ทำไมคิดว่าติ๊กต็อกกับปิวนะ
อะไรอ่ะ
ไม่ คือมันโดนที่หนูต่อไงแล้วหนูตั้งทำมันยากเกินอ่ะ